สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีตุลากันครับผม
วันนี้ได้ตรงไหนบ้างคะผลงาน
ได้ตรงนี้5 แถว6 แถวครับผมแล้วก็ไปตรงนั้นอีก2 แถว
ตรงโน้นอีกค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ครับ
FC ค่ะเชิญชมผลงาน
ได้ สองแถว
สุดยอดเลยค่ะ สวยงามค่ะ FC ค่ะดูความคืบหน้าค่ะนี่ค่ะ เมื่อวานนี้ขึ้นได้กี่แถวนะเราไปนอน
เมื่อวานได้
สองแถว
4 แถว
สี่แถวใช่ไหม
เมื่อวานได้4 แถว
เออสี่แถว5 6 7 8 9ขึ้นมาอีก5เนาะคุณฤทธิ์
ครับ
ขึ้นมาอีก5แล้วค่ะ FC ค่ะ ดูความคืบหน้าค่ะอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะอันนี้ก็เป็นผลงานที่ทำมาแล้ว ตรงนี้ค่ะกำลังจะทำตรงนี้ค่ะไปให้สุดโน่นนะคะที่ตะวันออกค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะคุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ